รักไม่ใช่ดวงดาว
เพลงที่เป็นอมตะเนี่ยไม่เลือกเพศและไม่เลือกวัย
ดวงใจฉันคิดถึงเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เวทีแห่งดวงดาวที่หรูเลิศ Star Stage ครับ แล้ววันนี้ครับ Star Stage เราจะเริ่มต้นด้วยนะครับโชว์ที่ทำให้คุณผู้ชมเพลินตาเพลินใจกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเพลินจิตครับเป็นคอนเสิร์ตเพลงรักในวันวานครับเพลงที่คุณประทับใจถ่ายทอดโดยศิลปินที่คุณชื่นชอบครับ
เริ่มต้นโชว์แรกนะคะด้วยเพลงที่แค่ขึ้น intro มาคุณผู้ชมสามารถร้องตามได้แน่นอนค่ะกับเพลงรักคือฝันไปโดยคุณโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจอให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา ลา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  ลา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  ลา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  รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟแห่งร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภู ผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โห เรียกว่าหน้าจอเมื่อสักครู่นั้นลุกขึ้นเต้นตามโยกกันหมดแน่นอ่นนะครับผมนะครับ
ใช ค่ะ
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการ Star Stage นะครับ คุณโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรครับ
สวัสดีค่ะ
ยังมีเพิ่มเติมไหมครับกับโปรเจกต์นี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอเชิญเลยนะคะ คุณณัฐศักดาธรค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ออสคีรีบูลครับ
และผู้สร้างสรรค์โปรเจกต์นี้นะคะ คุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดี
ับ
่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
ครับ
ค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะ
ประเดิมเริ่มต้นรักคือฝันไป
ค่ะ
ตอนนี้รักไม่ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
<laughs> มาร้องบนเวที Star Stage เหมือนไปร้องตอนรายการสดเช้าๆหรือเปล่า
เออ
อันนี้ตัวใครตัวมัน
ขอให้ข้ามเรื่องนี้ไปเพราะว่าตกเงียบเลย
พอแล้วฮะ โอเคนะครับผม
ค่ะ
ไปเรื่องอื่นดีกว่าใช่ไหม
ครับ
ถามโต้โผใหญ่ดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
ครับได้ข่าวว่าไอเดียเริ่มต้นของเพลินจิตครั้งนี้มาจากตอนกลับไปเปิดไดอารี่เก่าๆตอนวัยรุ่นแล้วไม่ใช่วัยรุ่นธรรมดาวัยรุ่นอกหักด้วยเห
ครับ
โอค่ะโอ
รอครับ
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วเพลงพวกนี้มันเติบโตมากับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเพลงที่มันประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าปีสามสิบปีเป็นเพลงที่ทุกท่านเนี่ยร้องได้เราก็เลยคิดว่าเอาล่ะถ้าอยากทำคือจะทำในสิ่งที่เรารักที่สุดก่อนก็เป็น
ค่ะ
ครับ
เพลงกลุ่มนี้ครับ
คือนอกจากเพลงที่เชื่อว่าทุกคนร้องตามได้แน่นอน ศิลปินที่มาในคอนเสิร์ตก็ไม่ควรพลาดเลย เพราะนอกจากสามท่านแล้วนะคะ ก็ยังมีพี่ก้องสหรัฐคุณเจนนิเฟอร์คิมคุณเบนชลาทิศด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์รุ่นเดอะใช่ด้วยใช่ไหมคะคุณโต
ใช่ครับผมมีพี่แอดคาราบาวครับผม
อ
โอ้โ
นี่อันนี้รุ่นให่ญ่
า
ห
อันนี้รุ่นใหญ่จริงๆครับผม
ครับผมนะครับ
ขอขอเสริมนิดนึงนะฮะว่าคอนเสิร์ต
ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณณวัฒน์เนี่ยทุ่มทุ่มทุนจริงๆ เพราะว่าเพลงทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ในคอนเสิร์ตเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเพลง
ความยากลำบากอยู่ที่การตามลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าถ้าตามไม่หมดเดี๋ยวเขามาจับเรานะ
อ่า
ตอนนี้เราก็
ไม่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วในในแง่ของเพลงที่บางทีเราหาฟังได้ยากเนี่ยคือไม่ใช่แค่ว่าแบบมีเงินแล้วซื้อได้ด้วยนะมันต้องอยู่ที่ว่าแบบเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะอยากให้
ครับ
จะให้หรือเปล่า
เพลงนี้มานี่หรือเปล่าเห็นบอกพี่ณวัฒน์จะต้องไปบุกป่าฝ่าดงแบบอ้อนวอนมาก
สุด
เขาเขาเขาด้านเลยนะ
คำถามที่ดีมาก คำถามที่ดีมากไปคุกเข่าหาพี่แจ้ตลอด
ต้องไปคุกเข่า
เออ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับศิลปินที่เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ต้นฉบับเนี่ยจะถามว่าใครร้อง
อืม
อืม
อ่าก็เลยได้รับความไว้วางใจก็อนุญาตกันมาเกือบหมด
เรียกว่าเป็นเพลงที่ฮิตที่สุดจริง
เอาเป็นว่าน้องจอยไม่ผิดหวังครับร้องได้ตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตยันจบคอนเสิร์ตเลย
ๆร้องร้องได้ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูไปเลยค่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรายเดี๋ยวรายละเอียดยังมีอีกเยอะเอาเป็นว่า
ครับ
ใช่
คุยช่วงหน้าช่วงนี้ขออนุญาตสักหนึ่งโชว์
ใช่แต่ว่า ขออืมขอให้เป็นพี่อ๊อดคีรีบูลละกันร้องเพลงอะไรให้คุณผู้ชมฟังคะ
ได้เลยครับ เอ่อคงจะต้องเป็นเพลงรอวันฉันรักเธอมั้งฮะ
อือหือทำไมทำไมคงต้องเป็นเพลงนี้ครับ
นะครับ เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ถ้านึกถึงอ๋อต้องนึกถึงเพลงนี้
อ่
อ่า
อ่า
า
งั้นช่วงนี้นะครับยกเวทีให้กับพี่ออสคีรีบูลครับ
ค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยแบรนด์รังนกแท้ครีมเปลี่ยนสีผมดีแคชและเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
พูดถึงเพลงจากคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็เป็นยุค แปดสิบ ใช่ไหมครับนับไปก็ประมาณ
ครับ
สามสิบ ปีกว่าๆด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ก็ประมาณประมาณนี้ครับประมาณสามสิบสามสามสิบห้าครับ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสองคนนี้ไม่ทันแน่นอน
<laughs>
ใช่ครับ มีคนที่เกิดในยุคนั้นจริงๆต้องยอมรับสารภาพ <laughs> ว่าจะได้ร้องเพลงของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เรามีกฎว่ามีสองท่านมีพี่แอดคาราบาวแล้วก็มีพี่ออส
อ๋อพี่แอดคาราบาว
อ๋อ
ที่ได้ร้องเพลงของตัวเองเท่านั้น
โอ้โหนี่
สสองคนเท่านั้น
อครบเหมือนกันเลย
สองคนที่ร้องเพลง
เองครับ
นะฮะ
ของตัวเองแล้วห้ามร้องเพลงคนอื่น
อ๋อ
อ๋อ
ออส แอดคาราบาวกับออสคีรีบูล
อ๋อค่ะ
หรือจะแอดหรือจะแอดคีรีบูนออสคาราบาว
แล้วแล้วอย่างนี้ในแง่ของการเลือกเพลงศิลปินมีมีส่วนไหมครับหรือ
ครับ
โอ้แน่นอน
ว่าพี่ณวัฒน์คอยบอกบอกหรือ
แน่นอนครับ
ส่วนมากศิลปินก็จะเต็มใจที่จะเลือกก่อน
ว่ายังไง อือหือ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีแบบทีมพี่เลี้ยงเข้าไป soft นิดนึงครับ
คือเขาให้เขาให้ศิลปินเลือกก่อนว่าอยากร้องเพลงอะไรแล้วจะมี
อือหือครับ
ค่ะ
ทีมพี่เลี้ยงเข้ามาแล้วบอกว่าไม่ได้
ซึ่งซึ่งบรรยากาศ
คือให้เลือกเองสบายใจ
ไว้แล้ว
นั่นสินั่นน่ะสิเออลองเลือกดูก่อน
ไปก่อน อือฮะ อือหือ
นะซึ่งนานๆทีจะเห็นทั้งโตและทั้งน้าอาจจะร้องเพลงผู้หญิงเพราะอยากจะตอบโจทย์ว่าเพลงที่เป็นอมตะเนี่ยไม่เลือกเพศและไม่เลือกวัย
ค่ะ
เอานี่ตกลงเราสรุปแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะ
ประมาณนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นแบบร้องดอกไม้ป่าดอกอะไรที่เป็นเพลงผู้หญิงผู้ชาย
อ้าว
เหมือนเหมือนมัดมือชกกลาง
ร้องได้
ต้องต้องไปต้องไปไปรอลุ้นกันเอาเอง
รายการมากครับ
คือไม่อยากให้คนติดภาพเดิมตลอดว่าเพลงนี้จะต้องแบบเพศนี้ร้อง
อ่า
ค่ะ
จริงๆเพลงมีความหมายกับทุกเพศอยู่แล้ว
อือหือ
ค่ะถ้า
ครับผม
ครับ
อย่างนั้นถามถึงเรื่องเพลงเอาคนในยุคก่อนดีกว่าที่เกิดทัน
ครับ คนนะฮะ ไม่มีใครนะ
ที่ ที่เกิดทันในยุคนั้นถามถึงเพลงที่ชอบมากที่สุดเมื่อย้อนกลับไปคือเพลงไหน
อ่า ที่เลือกมาหนึ่งในคอนเสิร์ตให้ให้พี่ก้องสารัตร้องคือเพียงสบตา
อื
นิดนึงได้
เพียงสบตาได้อะได้สบต
ม
ตาเมื่อเจอหน้าเธอ
าที่ ขอบคุณที่ช่วยนะฮะเดี๋ยวเพิ่มค่าตัวกันไป
ครับผมนะครับพี่ออสล่ะครับ
พี่ออสล่ะคะเพลงที่ชอบที่สุดในยุคนั้น
ถ้าถ้าไม่นับเพลงตัวเองนะ
อ่าใช่
ถ้ามานับเพลงตัวเองนะครับโอ้โหเพลงยุคนั้นนี่มีเพลงเพราะๆเยอะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะฮะของน้องโตก็คือ
อือฮึ
Grand X นะครับอย่างเช่นแอบรักเธอ อยู่ในใจ
โอ้
อืมรักใน C major อ่า
โอ้โหนี่นะอันนี้เพราะเพราะ
เสียงพี่ออส
อือฮึ
มาก
นุ่มมากเลย
เพลงนี้ก็มีด้วยครับ
ค่ะจริงจริง
อือฮึครับผม
คือเพิ่นสำลีติดคอ
อ๋อนี่คือเทคนิคใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวกลับไปลองบ้าง
ไม่แล้ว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 ก็อย่างยุคใหม่ครับ
โอ้โห
มีหลายเพลงนะครับที่ได้ฟังมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าส่วนตัวที่ชอบเป็นพิเศษต้องยกให้เพลงเพราะเธอหรือเปล่าครับ
อือหือ
นิดนึงได้ไหมคะยังไง
คอนเสิร์ต
ของอินโนเซนต์เดียโนเซนต์
นี่ไงนี่ไง ขอเสียง
นี่ตกลงนี่เป็น stand-in ร้องทุกเพลง
เออไม่
<laughs> ลองลองลองเอง
เป็นตู้เพลงเป็นตู้
ไกด์เป็นร้องไกด์ร้องไกด์
สิลองเองสิเสียงชอบ
เพราะเธอหรือเปล่า
ตลอด
อ่า
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเธอ หรือ
เฮ้ยนี่ภาษามือเหรอ โตแล้วครับ
โตแล้วครับผมชอบอ่าส่วนตัวแล้วชอบเพลงของคุณพ่อเพลงหนึ่งเพลงอ่าบัวน้อยครับผม
เพลงอะไรนะ
บัวน้อยลอยชูช่อครับ
นิดนิดนึงได้ไหม
แต่ร้องไม่ได้ บัวน้อย
ไม่แต่อันนี้โตน่าจะร้องได้
จะหนาวตายนะเจ้าพุ่มพวง
นี่งานหน้า
เดี๋ยวแค่
มีคอนเสิร์ตกี่ครั้งก็จะจ้างคนนี้นะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจำได้
หมดเลยอ่ะ
จนเดือนเลยล่วง
อย่าพอ
ปีเลย
จะไม่ไม่ใช่จนปีจนปี
ไม่แต่ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือความสนุกสนานและก็ความอบอุ่นของศิลปิน รุ่นพี่รุ่นน้อง ในแง่ของ production แล้วครับเห็นบอกว่าพี่ณวัฒน์ลงทุนไปแบบ ยี่สิบ ล้านนี้เลย
โอ้ยคือต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องขอบคุณศิลปินทุก ๆ คนเลยค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะที่ศิลปินเลย แต่สิ่งที่เราต้องจ่ายคืออะไรฮะค่าลิขสิทธิ์สูงมาก
ครับ
แล้วก็ค่าสถานที่ที่ Impact เนี่ยบอกเลย เพราะเราปิด Impact กันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน เพื่อจะตกแต่งทำระบบให้ดีที่สุด แล้วก็มีการ run through มีการซ้อม ถึงจะเล่นจริงเพียงแค่วันเดียวสองรอบ
ค่ะ
แต่เราใช้ สี่ วันกว่าๆครับ
คุณผู้ชมต้องไปให้กำลังใจกันเยอะเลยกับคอนเสิร์ตเพลินจิตเพราะฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมเลยค่ะคอนเสิร์ตมีที่ไหนเมื่อไหรยังไงจองบัตรได้ยังไง
ครับ
เอาคนที่แม่ยกเยอะๆแล้วกันนะสองสองหนึ่ง
ให้อดอ้อนนิดนึง
ให้อดอ้อนนิด
วันที่นะครับ สิบหก มีนาคมนะครับสองรอบด้วยกันอ่ารอบบ่ายโมงถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่ม
ครับ
ครับผมส่วนบัตรก็เปิดจองแล้วครับที่ thaiticketmajor dot com ครับผม
ครับผมฝากสุดท้ายไหมครับ
ต้องขอบคุณพี่แอดคาราบาวด้วยเพราะว่าเวลาที่เราติดต่อพี่แอดไปเนี่ยพี่แอดถามว่ามีใครมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้าง ซึ่งพี่แอดบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะธรรมดาพี่แอดจะแจมเพื่อชีวิต แต่อันนี้แจมเพื่อชีวิตของทุกๆคนนะ <laughs> ก็เลยบอกเอาเอานะฮะมาแจมก็ต้องขอบคุณด้วย
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีโชว์ปิดท้าย
ครับ
ไล่มาแล้วเรียบร้อยเป็นโตแล้วเป็นพี่ออสแล้ว
แล้ว
หน้าที่ของคุณนัท
ครับผมปิดท้ายด้วยเพลงป้าป้ามามาจาก Forever ครับ
ครับผมนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วเราก็มีดอกไม้สวยๆจาก Miss Lily Flower มอบเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับช่วงนี้นะครับจะยกเวทีให้กับป๊าป๊ามาม้าของคุณนัทศักดาธรนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมากับแก้มเดอะสตาร์ครับที่จะควงหนุ่มคราวนี้เขาจะมาเปิดตัวแบบเป็นทางการเลยนะครับหนุ่มคนนี้เป็นใครติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ